ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมมาที่ภูล้อมข้าว ที่เพิงหินเนี่ย ผมเป็นคน ทำเพิงหินไว้สำหรับ เป็นที่นั่งกรรมฐานและก็ ปฏิบัติธรรมภาวนาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เป็นทำเลที่สวยงามมาก มองไปนั่นเป็นภูโล้น นั่นภูบังทิง นี่ภูตาดไฮ ตาดไฮไปทางนี้นะครับ ที่ตรงนี้เนี่ยเป็นที่สวยงามมากอันนี้พระพุทธรูปคุณแดงเอามาถวายนะครับ แล้วก็มีเพื่อนฝูงมา มีคนถวายคล้อง อันนี้ก็เป็น ที่สำหรับจุดธูปเทียน ผมก็หามาไว้นะครับ นี่ผมมาเพื่อปลง อนิจจังสังขารไม่เที่ยง คือหัวหน้าพูนศักดิ์เนี่ยได้อยู่ด้วยกันอยู่ที่นี่พัฒนาที่นี่ เจริญมากนะครับ เสียดายเขาพี่นิพนธ์กับพี่พูนศักดิ์นี่ปลูกต้น สะเดาปลูกมะขามป้อมปลูกต้นไม้ แถวนี้เนี่ยปลูกเป็นหลายร้อยต้นนะครับ เป็นสถานที่ที่โอเคมากไม่ไกลจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน นี่ขับรถมาแค่ประมาณ 500 เมตรเอง ประมาณนี้นะครับ ก็ถึงแล้ว เป็นที่ที่เหมาะสมมากทำเลดีทิวทัศน์ดี ถ้า มีโครงการทำเป็นที่กางเต็นท์ พักหน้าหนาวอย่างนี้นะครับ โอ้ จะได้เงินเข้า ศูนย์พอสมควรทีเดียวแหละครับ จัดสัมมนาอบรมอะไรเนี่ยครับ นี่ก็ได้แต่มาคิดถึงความหลังเนาะ <laughs> ชีวิตก็อย่างนี้นะครับ ต้องผ่านไป โอเค